มูลนิธิหญิงชายก้าวไกลค่ะ
ครับและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
มูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัวค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
และก็สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนั่นเองนะคะ ซึ่งทำให้กิจกรรมในวันนี้ของเราเกิดขึ้น ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในกรุงเทพแต่ว่าในกว่าอีก
ใช่
เจ็ดสิบหก จังหวัดนะเสียงกลองยาวและกลองยาวยังไม่กลับนะคะ
ใช่
เดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมีเราจะให้ทุกท่านจะต้องรำออกมาด้วยหรือเปล่า
ใช่ อ่าต้องมารอดูกัน
เออเพื่อสร้างสร้างความสนุกสนานเมื่อสักครู่เรายังแบบโอ้โหเรายังเป็นเขาเรียกว่าศาสตร์ความสุขเนาะสงกรานต์ที่มันผ่านช่วงโควิดมาแล้วเราก็ไม่ได้สนุกกันแบบนี้
ใช่ครับ
ค่ะเรียนท่านประธานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะท่านผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะท่านผู้แทนมูลที่หญิงชายก้าวไกลนะคะมูลที่เด็กเยาวชนและครอบครัวค่ะแล้วก็ เครือข่ายภาคีนะคะสื่อมวลชนทุกท่านนะคะผู้ทรงเกียรติทุกท่านในห้องนี้เลยค่ะ สงกรานต์ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสงกรานต์หลังจากโควิดนะคะซึ่งเราอาจจะต้องยอมรับว่า มีความน่าเป็นห่วงควบคู่กับความหวังของความสุขของคนหลายๆคนเลยที่เราจะได้พบปะเจอกันในครอบครัวนะคะแล้วก็ที่สำคัญทำไมสสสถึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานสงกรานต์หรือภาคีเครือข่ายที่กล่าวถึงมาเนี่ยได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับการสงกรานต์เพราะทุกคนเชื่อว่าเราอยากให้สงกรานต์สาดแต่ความสุขค่ะไม่อยากให้ใครมีความทุกข์หลังจากกลับจากสงกรานต์สงกรานต์มีสองส่วนค่ะส่วนที่อยู่ในบริเวณการจัดงานการจัดงานเนี่ยการดูแลให้เกิดพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าทุกคนระลึกอย่างเดียวเลยค่ะเคารพสิทธิกันและกันเพียงแค่นี้เลยค่ะมันจะทำให้ทุกคนรู้ว่าเราต้องดูแลตัวเองยังไงเพื่อไม่ให้ไปลุกล้ำสิทธิคนอื่นที่จะขาดความสุขนะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาจจะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เกิดการล่วงละเมิดทางสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทะเลาะวิวาทการฉวยโอกาสการลวนลามหรือแม้กระทั่งการที่หลังจาก บริเวณงานสงกรานต์แล้วออกไปขับขี่ซึ่งตัวเลขอุบัติเหตุทางท้องถนนเนี่ยค่อนข้างสูงมากแล้วก็เราเชื่อว่าหลายๆหน่วยงานพยายามที่จะดูแลเรื่องอุบัติเหตุทางท้องถนนอย่างมากเลยค่ะที่ผ่านมาเราพบว่าความรุนแรงของการ กิดอุบัติเหตุเนี่ยสูงเพิ่มขึ้นจากปีที่ปีก่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ตายคาที่แต่ขณะนี้เนี่ยตัวเลขหรือความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะแต่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่จะมีโอกาส ชนกันปุ๊บเสียชีวิตคาที่ค่ะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนรู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่มีทางเกิดกับเราหรอกแต่ถ้าเฉพาะคนในห้องนี้เนี่ย ยกมือสิคะว่าใครเคยมี ญาติคนรู้จักเกิดประสบอุบัติเหตุทางท้องถนนบ้างมีไหมคะ มีใช่ไหมคะ เราเชื่อว่าทุกคนผ่านประสบการณ์ลักษณะนี้ที่มีคนในครอบครัวคนใกล้ชิดญาติพี่น้องเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนค่ะเพราะว่าตัวเลขของอุบัติเหตุทางท้องถนนของประเทศไทยเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวแม้ว่าสถิติจะลดลงมาแล้วนะคะเกิดจากความพยายามของทุกภาคส่วนจริงๆโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยทั้งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยก็พยายามที่จะบ่มเพาะผ่านเครือข่ายแกนนำเยาวชนศูนย์เด็กเล็กสภาเด็กและเยาวชนนะคะที่จะเข้าไปช่วยดูแลทุกพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัดเนี่ยเราจะมีน้องๆเยาวชนเนี่ยเข้าไปเป็นแกนสำคัญในการขับเคลื่อนมีทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เชื่อไหมคะว่าเขาไม่มีวันหยุดค่ะปฏิบัติหน้าที่ทุกวันตลอดเทศกาลกลางคืนเขาก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ค่ะเราช่วยกันได้นะคะในการลดภาระของเจ้าพนักงาน คุณตำรวจทั้งหลายเนี่ยสิ่งที่เขาพยายามดูแลคือเขาพยายามดูแลความปลอดภัยฉะนั้นเนี่ยเราร่วมมือกันค่ะอย่าขับรถเร็วเป็นเรื่องสำคัญหรือไม่ขับเป็นเรื่องสำคัญค่ะแล้วก็ใช้อุปกรณ์นิรภัยในการช่วยเหลือนะคะส่วนที่สสสพยายามที่จะชักชวนภาคีเครือข่ายหรือสานพลังเครือข่ายเข้ามาเนี่ยคือพยายามเปิดพื้นที่ที่จะทำให้เกิดสงกรานต์ปลอดภัยเรามีพื้นที่ที่ให้ความร่วมมือเนี่ยร้อยแห่งมีถนนตระกูลข้าวซึ่งเราทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะที่ภาคีเครือข่ายช่วยกันทำไม่ใช่สสสเป็นคนทำหรอกค่ะแต่ภาคีเครือข่ายในทุกจังหวัดช่วยกันทำ หกสิบถนนตระกูลข้าวก็ยังอยู่กับเราเราอยากให้พื้นที่เหล่านี้ค่ะเป็นพื้นที่ที่ทุกคนได้ใช้ประโยชน์มีความสุขด้วยกันแล้วก็สาดสุขเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันนะคะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะสภาเด็กเยาวชนแห่งประเทศไทยและบ้านพักเด็กและครอบครัวทุกจังหวัดเลยนะคะภาคีเครือข่ายค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะแล้วก็ขอบคุณเครือข่ายในห้องนี้ทุกๆคนนะคะทั้งเครือข่ายภาคประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านค่ะที่จะช่วยกันดูแลสงกรานต์ให้ปลอดภัยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับเรียน ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลัก สำนักงานสสส คุณรุ่งอรุณ ลิม ลิมละหากันลิมละหาพันธ์นะครับ ท่านผู้อำนวยการ มูลนิธิหญิงชายก้าวไกลคุณจเด็จชวิไล ท่าน ผู้ช่วยผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้บังคับการ ตำรวจนครบาลหนึ่งนะครับท่าน ผู้บริหาร ผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ กระทรวง การพัฒนาสังคม ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของ การ ขับเคลื่อน สงกรานต์ปลอดภัยสาดสุขเคารพสิทธิถือว่าเป็นความร่วมมือกันหลายภาคส่วนนะครับทั้ง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมูลนิธิหญิงชายก้าวไกล มูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัวสำนักงานสสส และกระทรวงการพัฒนาสังคมที่มีพื้นที่ปฏิบัติการโดยวันโฮมที่มีท่านพมจ.มีบ้านพักเด็กและครอบครัวและหน่วยใน แต่ละจังหวัดนะครับก็ถือว่าการ กิจกรรมที่จะสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะครับถือว่าเรามาร่วมกันสร้างความตระหนักนะครับเมื่อกี้คุณลุงนะครับได้เรียนทุกท่านไปแล้วว่า เรื่องราวของ สงกรานต์ที่เกิดขึ้นนั้นมันมีการสูญเสีย จำนวนมากผมคิดว่าเราอยู่ในห่วงของความร่วมมือที่จะให้สังคม ตระหนักร่วมกันนะครับถือว่าวันนี้ทุกภาคส่วน เข้ามาร่วมมือกันนะครับที่จะหยุดการสูญเสีย นะครับที่สำคัญก็คือว่าเป็นการสร้างความตระหนักให้คนทุกช่วงวัย เข้ามาทำกิจกรรมดีๆนะครับในทีมงานของการสงกรานต์ปลอดภัย สาดสุขเคารพสิทธิถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับวันนี้ประเทศไทยมาถึงการตระหนักในเรื่องการคุ้มครองสิทธิการเคารพสิทธิเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสังคมเองนะครับสื่อมวลชนอยากให้สื่อมวลชนนั้นได้สื่อสาร การเคารพสิทธิกันนะครับไปยังทุกพื้นที่ นะครับทุกพื้นที่ต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยอย่างที่คุณลุงอรุณได้นำเรียนทุกท่านไปแล้วนะครับว่าถ้าทุกพื้นที่มีความปลอดภัยแปลว่าทุกช่วงวัยอยู่กันร่มเย็นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในห่วงเวลานี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านกระทรวงการพัฒนาสังคมเองก็ดูแลกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ทุกกลุ่มนะครับซึ่งถ้าพื้นที่ไม่ปลอดภัยกลุ่มเปราะบางก็ไม่ปลอดภัยนั่นแปลว่าประเทศไทยนั้นยังติดกับดักนะครับปัญหาเดิมๆต้องขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมจริงๆนอกจากนี้แล้วเรายังมีนะครับ เรื่องของการแจ้งเหตุฉุกเฉินทางสังคมซึ่งได้เปิดตัวไปกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงดีอีแล้วก็ กองทุนความเสมอภาคทางการศึกษานะครับเป็น แอปพลิเคชัน อี เอส เอส Help Me แจ้งเหตุสำคัญสำคัญที่มีความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่มีสถานีตำรวจทั่วประเทศ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สถานีทั่วประเทศนะครับร่วมกับ เครือข่ายคนทำงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพม.ท้องถิ่นนะครับที่อยู่ในพื้นที่หรือเครือข่ายอาสาสมัครทั้งอพมอสมหรือว่ากลไกการทำงานในพื้นที่อื่นๆนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านก็กราบเรียนว่านี่คือกลไกสำคัญที่เรามาร่วมกันในห่วงสงกรานต์นะครับเพื่อให้สงกรานต์ปลอดภัยแล้วก็เป็นไปตามทีมงานนะครับที่เครือข่ายเราในวันนี้จัดขึ้นเพื่อที่จะส่งเสริมให้สงกรานต์นั้นสาดสุขสร้างสิทธิสาดสุขเคารพสิทธิกันอย่างแท้จริงก็หวังว่าทุกท่านนะครับสามารถที่จะอยู่ในกิจกรรมสงกรานต์ได้อย่างปลอดภัยทุกท่านนะครับในโอกาสนี้นะครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มูลนิธิหญิงชายก้าวไกล มูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัว สำนักงานสส นะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็เครือข่ายที่ขณะนี้กำลังปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่เป็นการสร้างการรับรู้นะครับสร้างความตระหนักอยู่ในพื้นที่ในภายใต้กิจกรรมสงกรานต์ปลอดภัยสาดสุขเคารพสิทธิ์ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญนะครับที่จะสร้างเกียรติคตินะครับให้คนในสังคมลดการสูญเสียครับวันนี้ก็ถือว่านะครับได้เวลานะครับที่เราทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมกันและอยู่ในระบบออนไลน์นะครับมาร่วมกันเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมกิจกรรมสงกรานต์ปลอดภัยสาดสุขเคารพสิทธิ์ครับ
ครับอบตด้วย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ สื่อของเรานี้ไปเรียกว่าครบทุกจังหวัดแล้วนะคะสงกรานต์ปลอดภัยสาธารณสุขเคารพสิทธิ์นะคะ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณท่านปลัดนะคะ แล้วก็ผอ.รุ่งอรุณนะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะในกรุงเทพมหานครมีสื่อนี้นะคะร่วมกับพมในการรณรงค์พร้อมกันค่ะ
ก็จะเข้าถึงทุกช่องทางนะครับเพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักนะครับถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่การรวมตัวกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ พี่ช่างภาพบอกว่าขอกดไลค์หน่อย อ่าใช่ค่ะเดี๋ยวได้ให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพสักครู่ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองนะคะในส่วนของภาคประชาชนเองก็ได้ทำเขาเรียกว่าทำกิจกรรมรณรงค์สงกรานต์
เป็นภาพที่
ปีนี้สงกรานต์ปีนี้ที่เราเพิ่มเข้ามาค่ะ ที่เป็นในส่วนของการรับแจ้งเหตุผ่านไลน์ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะปลัด การรับแจ้งเหตุฉุกเฉินผ่านไลน์อะค่ะในส่วนนี้
ครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรม สงกรานต์ปลอดภัยสาดสุขเคารพสิทธิ์นะครับเป็นความร่วมมือกันนะครับทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติมูลนิธิหญิงชายก้าวไกล นะครับมูลนิธิเด็กนะครับเยาวชนและครอบครัว แล้วก็กระทรวงพมนะครับซึ่งทำงานอยู่ในพื้นที่โดยเราเชื่อมกับแอป ที่เป็น อี เอส เอส Help Me นะครับเป็นการแจ้งเหตุ เหตุที่ไปกระทบสิทธิ์เหตุที่ไปเกี่ยวข้องกับการสูญเสียนะครับของบุคคลครอบครัวโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์นะครับซึ่งมีสถานีตำรวจ ทั่วประเทศนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สถานี ร่วมขับเคลื่อนในการที่จะรับแจ้งเหตุต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนะครับยังไงก็ตามในส่วนของสงกรานต์ปลอดภัยสาดสุขเคารพสิทธิ์นะครับเราต้องการกระตุ้นให้สังคมนั้นมาเห็นการสูญเสียในช่วงสงกรานต์นะครับที่มีการสูญเสียตัวเลขเนี่ยสูญเสียอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็ได้ร่วมมือกันโดยเฉพาะสสสนะครับที่เข้ามาสนับสนุนกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับเพื่อที่จะให้คนไทยนั้นมีความมั่นใจว่า ในช่วงสงกรานต์เป็นพื้นที่ปลอดภัยครับ
ปลัดค่ะอย่างขั้นตอนการช่วยเหลือค่ะ ก็คือประชาชน add ไลน์เข้าไปในไลน์เพิ่มเป็นเพื่อน แล้วก็แจ้งเหตุแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ลง
ครับ
ให้การช่วยเหลือทันทีเลยใช่ไหม
สำหรับการแจ้งเหตุที่มีความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับเพื่อให้ตำรวจเข้าไปดูรวดเร็วก็คือท่านเข้าไปท่านกดไปในค้นหาในในระบบไลน์นะครับ กดที่ อี เอส เอส Help Me นะครับก็จะขึ้นแล้วก็ในนั้นท่านก็กดนะครับก็จะมีเหตุด่วนสำคัญสำคัญนะครับที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยปรากฏแล้วท่านก็กดเข้าไปพร้อมกับแจ้งพิกัดครับ แค่เท่านั้นเองนะฮะก็จะทำให้ ระบบหลังบ้านเนี่ยตำรวจก็จะไปที่เกิดเหตุก็สามารถที่จะ ช่วยพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีครับ
ระบบนี้ก็จะทำงานต่อเนื่องไปถึงแม้จะหมดสงกรานต์แล้วก็ยังรับแจ้งเหตุอะไร
ทำไปตลอดนะครับเพราะว่าเรามีความร่วมมือกับ กองทุน กองทุนเสมอภาคทางการศึกษานะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงพมและก็กระทรวงดีอีทำเป็นระบบถาวรนะครับที่จะเชื่อมกันไปแล้วมีการประเมินอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะการทำงานของการเชื่อมโยงกับสถานีตำรวจ หนึ่งพัน สี่ร้อยแปดสิบสาม แห่งแล้วก็ทีม ปฏิบัติการสหวิชาชีพในพื้นที่ที่มีนักสังคมนะครับอาสาสมัครร่วมปฏิบัติการครับ
ขออนุญาตค่ะ
ยืนกลางได้
อยากให้ทางสสสค่ะช่วยพูดถึงความร่วมมือของกระทรวงพัฒนาสังคม ว่ามีความเป็นมา
ค่ะ สสสเนี่ยพยายามที่จะให้ทุกหน่วยงานออกมาเป็นเจ้าภาพในการดูแลพื้นที่ปลอดภัยนะคะ ที่สำคัญค่ะ การลดปัจจัยเสี่ยงไม่ว่าเป็นเรื่องของการเกิดก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนนะคะ ดื่มแล้วขับขับรถเร็วนะคะ รวมถึงการใช้อุปกรณ์นิรภัยค่ะ การสวมหมวกกันน็อกแล้วก็การคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งค่ะ ก็จะช่วยเหลือในเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางสำหรับในส่วนของบริเวณการจัดงานสงกรานต์เนี่ย สสสก็พยายามเชื่อมโยงเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่จะสนับสนุนให้เกิดพื้นที่สงกรานต์ปลอดภัยนะคะร้อยแห่งพื้นที่นะคะในการดำเนินการ รวมถึงยังมีถนนตระกูลข้าวที่เป็นสงกรานต์ปลอดเหล้าที่ทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ หกสิบ ตระกูลข้าวนะคะที่ร่วมดำเนินการมา แล้วก็เราก็คาดหวังว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะเข้าใช้พื้นที่สนุกสนานบนสงกรานต์ปลอดภัยค่ะ
อยากให้พูดถึงพฤติกรรมนิดนึงอะค่ะแบบว่าที่ที่พบเจอที่ทางสสสเห็นนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะปัญหาสำคัญนะคะ นอกจากอุบัติเหตุทางท้องถนนแล้วเนี่ยการไม่เคารพสิทธิ์ค่อนข้างจะเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฉวยโอกาส การลวนลาม การใช้เครื่องมือ เป็นแป้ง เป็นปืนฉีดน้ำเข้าไปกระทบนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยปัญหาอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการดื่มในบริเวณพื้นที่สงกรานต์อาจจะก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทขึ้นได้ค่ะ และก็เรื่องของการใช้ความรุนแรงค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่เราป้องกันได้ค่ะ แค่ช่วยกันเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันค่ะ
หญิงชายก้าวไกล
ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
ค่ะทางมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลค่ะมีผลสำรวจยังไงบ้างคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ก็จริงๆเราทำมาหลายปีแล้วเราก็ทำงานกับทางกระทรวงพัฒนาสังคมมาเพื่อจะเห็นว่าจริงๆแล้วปัญหาเรื่องการคุกคามทางเพศมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะฮะมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเราก็อยากมันมาจากปัจจัยกระตุ้นเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยก็เลยร่วมกับหลายๆส่วนเข้ามาซึ่งก็ปีนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่า เราคิดว่าการที่เจ้าภาพหลักโดยเฉพาะตำรวจและก็กระทรวงพัฒนาสังคมที่ดูแลกฎหมายโดยตรงเนี่ยเขาต้องเป็นคนที่ออกมาพูดว่าสิ่งที่พูดเหล่านี้มันผิดกฎหมายทำไม่ได้ฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นการย้ำว่าถ้าเกิดพูดอย่างนี้แล้วก็มีกลไกในการช่วยเหลือเนี่ยมันจะทำให้พื้นที่ต่างๆมันปลอดภัยมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ย้ำตรงนี้มันก็จะทำให้คนเชื่อว่าสงกรานต์เนี่ยมันเป็นเทศกาลที่คุณทำอะไรก็ได้ซึ่งจริงๆมันไม่ถูกต้องนะครับผมคิดว่านี้ก็อยากให้ทุกส่วนได้ช่วยกันวันนี้มันถึงเกิดการแบบค่อนข้างที่จะหลายๆภาคีเข้ามาแต่จริงๆแล้วเราทำกันมาหลายหลายปีแล้วแล้วปีนี้ก็เป็นปีที่ผมคิดว่าทางท่านปลัดเนี่ยก็ให้ความสำคัญค่อนข้างสูงกับทางภาคีส่วนสสนี่ก็สนับสนุนมาตลอดซึ่งผมคิดว่าหลายๆส่วนเนี่ยเราช่วยกันก็อยากให้กลไกเนี่ยมันเกิดขึ้น สิ่งที่เราห่วงปีนี้มากที่สุดก็คือว่ามันมันไม่ได้จัดมาหลายปีครับแล้วปีนี้ มันมีการเขาเรียกโฆษณากันมากโดยเฉพาะบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยพยายามที่จะให้มีอีเวนต์เต็มไปหมดเราห่วงว่าถ้าเกิดมันมันไม่มีการออกมาพูดออกมาบอกว่าปัญหานี้มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกคนแบบทำกันแบบตามอำเภอใจแล้วไม่มีกลไกกฎหมายเข้าไปดูแลเนี่ยมันไม่ได้เราก็เลยจึงอยากจัดเพื่อที่จะบอกไว้ก่อนนะครับ
อยากอยากให้พูดถึงเอ่อฝากถึงประชาชนทั่วไปอะค่ะที่จะเล่นเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ค่ะ
คือคือผมคิดว่าแน่นอนฮะมันเป็นประเพณีนะฮะทุกคนก็อยากจะ เล่นกันเต็มที่เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเข้าใจได้เพราะว่าเราก็อยากให้ประชาชนเนี่ยได้ คือประชาชนมีหลายส่วนนะครับหลายส่วนเขาว่าอยากเล่นโดยที่เขารู้สึกว่าอยากปลอดภัยไม่อยากให้มันมีปัญหานั้นตรงนี้เราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเออถ้าเกิดคุณมาเล่นแล้วเนี่ยมันมีพื้นที่อะไรบ้างอย่างสสก็มีไม่รู้กี่พื้นที่ในเรื่องปลอดภัยใช่ไหมฮะหรือว่า ถ้าเกิดเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยกระทรวงพมก็มีกลไกในการที่จะร้องทุกข์ได้ว่าเออถ้าเกิดเขาถูกคุกคามใช่ไหมหรือว่าเออเขาจะได้รู้ว่ามันมีกฎหมายที่จะทำแบบนี้ไม่ได้คุณจะมาอ้างว่าเฮ้ยสงกรานต์ทีนึงเนี่ยขอคุกคามหน่อยได้ไหมซึ่งมันทำไม่ได้ไงอันนี้มันก็ต้องช่วยกันย้ำเพื่อที่จะทำให้ประชาชนได้รู้ข้อมูลข่าวสารและนำมาสู่การป้องกันตัวเองแล้วก็ได้เที่ยวแบบสนุกนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ